ทำผิดอะไรกับเจ้า ถึงคิดจะฆ่านางเอามา
ใจเย็นๆพระเจ้าค่ะใจเย็น
เสด็จพี่เทพราช เสด็จพี่ย่อมรู้ดี ว่าจิตใจของกระหม่อมฉันเทพประธานเป็นเช่นไร กระหม่อมฉันเดินเล่นอยู่ในอุทยานหลวง กระหม่อมฉันได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ กระหม่อมฉันจำได้ ว่าเป็นเสียงของดวงพร ด้วยความเป็นห่วง กระหม่อมฉันจึงรีบวิ่งมาดู แต่ภาพที่กระหม่อมฉันเห็น กระหม่อมฉันเห็นดวงพร ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ จึงรีบเข้ามาช่วยเอาไว้ด้วยการที่ดึงมีดออกจากทรวงอกของดวงพร เป็นเวลาเดียวที่เสด็จพี่เทพราชได้มาพบเห็น กระหม่อมฉัน ไม่ได้ทำร้ายดวงพร กระหม่อมฉัน เพียงแค่อยากจะช่วยเหลือดวงพรเท่านั้นเองพะยะค่ะ เสด็จพี่ได้โปรด ไตร่ตรองให้ดีก่อนเถอะพะยะค่ะ ไม่มีเหตุผล ที่กระหม่อมฉันจะต้องทำร้ายดวงพร เสด็จพี่ เชื่อกระหม่อมฉันเถอะพะยะค่ะ
เจ้าก็ยอมรับความจริงเถิดพระเจ้าค่ะ
รับความจริงไป กระหม่อมฉันเพียงแค่อยากจะช่วยเหลือดวงพรเท่านั้นเองพะยะค่ะเสด็จพี่
พอได้แล้ว
เมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ
คำพูด กับการกระทำมันขัดแย้งกันเอาเป็นว่า ขอให้เจ้าจำเอาไว้
เสด็จพี่เทพราช
พี่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่พี่จะพูดหรือไม่พูด พี่รู้ ว่าใครดี ใครชั่ว คนดีย่อมแก้ไข คนจันไรนั้นย่อมแก้ตัว
ขุนจังไร
นี่เมื่อเจ้าทำผิด กฎมณเฑียรบาลได้ตั้งเอาไว้ ไออีพูดได้ก็แล้วแต่
เสด็จพี่เทพราช
ทำเชื้อพระวงศ์ ถึงกับเลือดตกยางออก ไม่ว่าจะสูงสักสักเพียงใด จะต้องลงโทษ ให้เท่าเทียมกัน
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำนะพะยะค่ะ ได้โปรดเถอะพะยะค่ะ
โทษตายพี่จะเว้น
เสด็จพี่
แต่โทษเป็นพี่ไม่ให้ จำไว้นะ สิ่งที่พี่ทำ ที่พี่สั่งวันนี้ ขอให้เจ้ารู้ไว้ ว่าพี่ ไม่เคยเกลียดเจ้า แผ่นดินนี้ เจ้าอยู่ไม่ได้
เสด็จพี่
เสด็จพี่เทพราช
รีบไปที่แผ่นดินโลพิสัย ไปแต่งงานกับพระคุมันขวัญชนก ไปแต่งงานซะ แล้วถ้าไม่ครบยี่สิบชนสา
เสด็จพี่
อยากกลับมาเหยียบที่เสรภูมิ พี่ขอไล่เจ้าใส่หัวไป
เสด็จพี่เทพราช
เสด็จพี่เดี๋ยวจำเป็น
เสด็จพี่ไม่ได้
เฮ้ยมันน้องนะ
พระองค์เสด็จพี่